สองตัวนี้นะครับมีมูลค่า 200,000 กว่าบาทครับ
จากศูนย์ควบคุมและปฏิบัติ
ไปทั่วประเทศนะครับท่าน
สำนัก
เราเคยเห็นที่จังหวัดเชียงใหม่เดินเข้าไปทดลองนะครับทางท่าน ดูบรรยากาศ ในเรื่องของการบริหารจัดการเชื้อเพลิงนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมรับเรียนรู้นะครับด้วยนะครับผมสวัสดีครับ วันนี้รู้สึกว่าสื่อมวลชนสื่อนะครับหลายๆสื่อก็มานะครับ ทางด้านอุทยานแห่งชาติ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเต่าปูรูน้อยหน่อยครับสัญลักษณ์ของไฟป่านะครับจำลองมาจากเต่าปูรูที่เรื่องของเต่าปูรูไว้นะครับเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทย ผมมี
ค่ะขณะนี้ท่านผู้พร้อมคณะค่ะเข้าสู่
ครับ นี่ก็คือปุ๋ยที่ได้จากการนำใบไม้นะครับมาสับย่อยสมบัติของ
กิจกรรมการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน
ครับ
ใบไม้นะครับ มีข้อดีก็คือว่าถ้าเป็นปุ๋ยแล้ว
ขอเชิญท่านยกครับ
เราไม่ตก
ที่2 ก็จะเป็นของสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่บริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 15 ค่ะ
ธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ และปีที่ผ่านมาเราก็เครือข่ายของเรา นะครับ จนสามารถผลิตให้ได้มาตรฐาน
ครับผมก็
คนเห็ดโคนต้องรอมันสลายก่อนแต่
เข้าป่าเนาะแต่นี่สามารถ เอาดีมากครับ แต่นอกจากนี้ นะครับ
ครับ
ได้เลยอ่ะเดี๋ยวมาเฮ้อะมาแลกอ่ะ
จังหวัดพะเยากล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม
อย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ด้วยสถานการณ์หมอกควันและไฟป่าในพื้นที่จังหวัดพะเยา และการเตรียมความพร้อม การสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการป้องรวมถึงแสดงความมุ่งมั่นและเจตนารมณ์ร่วม
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 34 แทนหน่วยงานของรัฐและเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งว่า เราดำเนินการถ้าหากเปรียบเทียบกับปีก่อน มากพอสมควรนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับปี 2560 คุณภาพของอากาศก็จะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ปีที่แล้วเรา 90 กว่าวันนะถ้าพูดถึงในห้วงระยะเวลาทั้งหมด มันก็ต้องอยู่ที่การ รณรงค์การสร้างการรับรู้การสร้างความเข้ารู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตป่า พื้นที่ที่เผาไหม้ที่เป็นพื้นที่เกษตรเป็นแปลงเอกชนต่างๆเนี่ยเราสามารถควบคุมได้
อึบที่3หยุดครับ อึบที่4ขวาหันครับ
ค่ะและชุดต่อไปนะคะชุดที่3 ใช่
ขึ้น นะครับโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาไฟป่าและหมอกควันครับ
และเราก็คาดหวังว่าปีนี้ ไฟป่าและหมอกควัน
อ๋อครับเรียนเชิญตรงนู้นจะสวยมากงามมากครับ
แล้วก็ PM 2.5 จะหายไปจาก
มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมชนกนันท์ประชารัฐจะเป็นตัว แช่ แล้วดัน แล้วดึงออก ครับอีกทีครับ ตบ แช่ ดัน แล้วดึงออก ส่วนน้อยครับส่วนน้อยยังมีความคิดเดิมๆว่าใช้น้ำดับไฟ นะครับ มือหมีหรือมือเสือนะครับทุกที่ทำได้หมด ขอแค่ใช้แค่มีด
แล้วผมจะนับ1 ถึง 5นะครับ5 4 3 2 1โอเครถเดินทางมาแต่ผมไม่รู้ตัวเลยนะครับ
ค่ะก็เป็นขบวนรณรงค์ประชาสัมพันธ์ป้องกันไฟป่านะคะจากสถานีควบคุมไฟป่าพื้นที่ส่งงานดอยตุงค่ะ
ครับผมถัดมานะครับเป็นรถ
นะคะจากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่
สถานี
15 เชียงรายค่ะ
ครับและติดตามด้วยเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยผาช้างอำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับ
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 15 ค่ะศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าเชียงรายนะคะ
ศูนย์ ครับติดตามด้วยสถานี
เผาหยุดทำลายสายด่วน 1362ต่อด้วย
ติดตามด้วยดอยแม่สลองนะครับอำเภอแม่ฟ้าหลวงครับ
จากพระราชดำริค่ะ
อยู่ที่อำเภอเวียง
ตามด้วยสถานการเกิดไฟป่าค่ะตามด้วย ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 15 เชียงราย
เขตห้ามล่าสัตว์ และติดตามด้วยนะครับ
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงลอค่ะสำนักบริหารพื้นที่
พะเยานะครับ
อุทยานแห่งชาติดอยหลวงเช่นกันนะคะ ตามด้วยของ
สำนักการทรัพยากรป่าไม้ที่2นะครับ กอรมนนะครับผมความมั่นคงนะครับรวมไปถึงอสนะครับอาสาสมัครรักษา
ของจังหวัดพะเยาเราในปีนี้เราได้มีการวางเป้าหมายยังไงบ้างครับท่านครับ
ในเป้าหมายในปีนี้นะครับ ต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าในปี 2566 เนี่ย ของเราเนี่ย มีจุดฮอตสปอตแล้วก็ พื้นที่เผาไหม้เนี่ยค่อนข้างมากนะครับ แต่พอมาปีที่ผ่านมานะครับ เกิดจากการบูรณาการร่วมกันการทำงานร่วมกันของฝ่าย การสร้างการรับรู้การสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ในเขตรอยต่อหรือว่าในเขตที่ป่าหรือจะต้องไปมีอาชีพ หาของป่าเนี่ยเราประชาสัมพันธ์รณรงค์ทำให้พื้นปีที่ผ่านมาเนี่ย มีพื้นที่เผาไหม้แล้วก็จุดฮอตสปอตลดลงนะครับกว่าปี 2566 ประมาณเกือบ 40% นะครับ ส่วนในปีนี้นะครับทางรัฐบาลเองแล้วก็ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็หน่วยงานกระทรวงมหาดไทย กระทรวง สาธารณสุขนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เป็นภาคีเครือข่ายร่วมกันเนี่ย ก็ได้ตั้งเป้ากันแล้วนะครับว่าปีนี้นะเราจะต้อง ดำเนินการให้ น้อยลงนะครับทั้งในจุดฮอตสปอตทั้งจุด พื้นที่เผาไหม้นะครับและค่าคุณภาพของอากาศ ที่จะต้องลดลงกว่าปีที่ผ่านมาไม่เป็นเป้าหมายแล้วก็จุดเพ่งจุดสำคัญที่สุดที่เราจะ ใช้ในการที่จะ ดำเนินการก็คือการสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องชุมชนนะครับ พี่น้องในหมู่บ้านให้มาเป็นภาคีเครือข่ายร่วมกันในการที่จะ งดการเผาในพื้นที่ป่างดการเผาในพื้นที่โล่ง หากจะเผาจริงๆนะก็ขอให้มีความจำเป็นอย่าง สูงสุดนะครับถึงจะต้องมีการดำเนินการแล้วก็ต้องอยู่ในความควบคุมของเจ้าหน้าที่ครับ